ไงบ้างฮะคิวมันสามารถรวบรวมกันได้ยังไงบ้างฮะ
สี่สาวสี่ queen ใช่ไหมคะ
เออ
คิวก็ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
เออ เออได้ซ้อมรวมกันหรือยัง
อะไรที่
<laughs> ยังไม่ได้ซ้อมรวมกันเดี๋ยวจะมีซ้อมรวมกันเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ไม่งั้นอะไรที่มันยากที่สุดในการรวมกันสี่คนที่ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย
ใช่ค่ะ ความปวดหัวค่ะ ปวดหัวมาก แต่ละคนมีแนวทางของตัวเอง แล้วก็ต้องหาแนวทางนั้นที่มาบรรจบกันค่ะ
เออ part กับ part โชว์แยกก็คือแต่ละคนก็รับผิดชอบของตัวเองไปถูกไหม
ใช่ ต้องรอดูในงานคอนเสิร์ตค่ะวันที่ 7 ตุลานี้ ใครมีบัตรแล้วกำให้แน่นค่ะ
เออ
อย่างก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาบอกว่า แต่ละคนก็ไม่เอวลอยบ้างอะไรเงี้ย
คือใช่เพราะว่าวีอ่ะบอกอิงว่าอยากเห็นอิงใส่เอวลอย
เออ เออ
อิงก็แบบไม่ฉันจะไม่เอวลอยโบกี้ก็บอกฉันจะไม่เต้นเลยวีก็แบบเอ้าแล้วทำอะไรได้มั่งไม่ได้
อ่า
ต้องทำไม่จะ
<laughs>
แล้วเราล่ะ
บังคับ
อ่ะแล้วเรามีติดอะไรมะ
แล้วเราอ่ะ ข้อแม้
เราทำได้ทุกอย่าง
นี่เรา
เอามืออาชีพอ่ะ
เป็นสาวน้อยร้อยสามารถความสามารถ
ถ้าแบบให้เอวลอยชอบเลย
ชอบ
เต้นอ่ะ
ให้เต้นได้แต่สวยไหมว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวจะซ้อมเต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้ เออ เออคือตอนนี้ขอร้องให้เพื่อนๆทำอะไรที่มันแบบเกินกรอบที่อยากจะทำได้ถูกไหม
เพราะว่าประกาศตัวไว้แล้วว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปก็เลยต้องทำไงเออใช่
อ๋อ
หรือ
ไหม
เออ
ว่าขอร้องว่าให้เพื่อนมาซ้อมให้ครบก่อน
<laughs> ก็คิวยากนิดหน่อยค่ะ
นิดนึง
เออ
แต่ว่าทำได้แน่นอนค่ะ
แล้วตอนนี้ save ร่างกันยังไงบ้างอย่างโบกี้เขาก็ป่วยหนักกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองแหละตอนนี้เขาก็ดูแลตัวเองกันอยู่ทุกคนอะไรเงี้ยอย่างอิงก็เพิ่งไปเล่นญี่ปุ่นมาก็กำลังกลับมาละอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ อ่าฮะก็ต้อง save ร่างกายกันก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวตุลาคมแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยว
เดี๋ยว
<laughs> ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะเออ
<laughs> เออลักษณะคือแต่ละคนก็คือออกไปข้างนอกหมดเลยไม่มีใครมาซ้อมคอนเสิร์ตเลยเหรอะฮะ
คือต้อง <laughs> อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
แรงนะไม่คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมี process ของมันแหละแล้วก็
อ่า
พอเราอยู่ในร่วมคิดกระบวนการคิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งให้คนทำงานไปทำให้เสร็จทุกอย่างก่อนที่มันจะมาถึงจุดที่เราเริ่มซ้อมกันอะไรเงี้ยมันต้องมีการ
เออ อ๋อ
arrange ดนตรีมีอะไรอย่างเงี้ยกันมาก่อน
อ่าให้พร้อมก่อน
ใช่ซึ่งเราก็เตรียมร่างกายให้พร้อมกันอย่างเดียวก่อนค่ะ
เออ
ใช่
อย่างของเราจะเอา Retrospect ไปแจมไหมเนี่ย
มันได้ไหมกับสี่ควีนแล้วเจอแล้ว
แต่ว่า
Retrospect เหรอ
โทสเปก
ไม่ใช่มั้ง <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
เออแต่ก็ลองชิมลางไปแล้วนี่
ค่ะ
กับน้องนำแล้ว Retrospect ที่เขาไปวากเพลงเรา
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์มากค่ะ
เออ
ก็ ค่ะ
เขาไม่ได้บอกเราก่อนเหรอ
คือมีตอนที่ sound check ที่เขาแบบเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าพอมาถึง ตอนโชว์จริง ๆ ที่งานของก้อยนัตตี้ดีมของก้อยนัตตี้ดีมเนี่ยเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้ คือแม้กระทั่งตอนสัมภาษณ์ที่ก้อยนัตตี้ดีมต้องสัมภาษณ์เก้าเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้ไปเลย
เออ เออ
เพราะว่าเป็นเหมือน
เออ
อิสระมากคนนี้ใช่ค่ะ
เออ ปล่อยเต็มที่
ใช่ค่ะก็เลยช็อกเลยค่ะพอวากปุ๊บก็
ตอนนั้นได้ฟัง
โอเคได้มีทั้งแรปทั้งวากโอเคค่ะ
เออ เวอร์ชันนี้เราว่าไงบ้างเพลงเราจากเพลงแบบร้องใสๆกลายเป็นแบบว้าก
หวานๆ ก็มีสีสันใหม่ค่ะเออใช่ก็ดีค่ะดีค่ะ
เออ เราก็ไม่ห้ามเขาด้วยเนาะ
ก็ไม่ห้ามถึงจุดนั้นก็ไปเรื่อยค่ะ
หรอเราเป็นแบบสาย spoil แฟนหรอหรือยังไง
ฮะ spoil เหรอ
เออ
ก็มีบ้างมีบ้างค่ะเออใช่
อ่า
แต่เขาบอกว่าเรา
<laughs> ยิ้มแบบนี้อ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าเราชอบลุคนี้เขาแต่วันนั้นเราบอกเราไม่ชอบลุคในโชว์เขา
เออ
แต่เขาบอกว่าจริงๆเขาชอบแต่เขาปากแข็ง
ก็แล้วแต่แหละสุดท้ายแล้วแล้วแต่ถามเราก็อยากจะ จัดทรงให้อีกนิดนึงแต่ว่าก็แล้วแต่เพราะถ้าเกิดยุ่งมากเดี๋ยวโดนโกรธ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือรู้ทางกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมี limit นิดนึง
อืม
เออเออเออ
แล้วใจเราล่ะถ้าใจเราถ้าแบบ
ค่ะ
อยากได้อะอยากได้ให้เขาเป็นแบบไหน
พาไปร้านตัดผม
เป็นแบบเขาแหละเออแต่ว่า
เออ ตัดผมหน่อย
ปันๆหน่อยเออ
เออ
อ่า
จัดทรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเป็นรูปเป็นร่างหน่อย
ใช่ค่ะแต่แค่นี้ก็เขาก็เท่มากแล้วค่ะ
ว้ายแต่เขาก็บอกนะว่าเขาก็เท่ซะด้วยนะ
เขาเท่ใช่ เราเลยว้าวุ่นเลยอ่ะเออ
เอออ่ะแล้วได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ พูดไปเรื่อยเนาะ <laughs> เออเห็นเราก็รู้สึกว่าเออคนเป็นคนแบบนี้แหละพูดไปเรื่อยก็
อ่ะแล้วพอเราฟัง
อ่ะแต่เขาบอกว่าเราคือทำให้ผู้หญิง ทุกคนคือสวยน้อยลงไปเลยนะ
เออเราก็สวยซะด้วยทำไงดี
เลิศตรงนี้แหละ
<laughs> โอ้ยแย่แล้วอ่ะโอ้ยโอเคค่ะ
เออ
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 เออก็ไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าก็ขำขำแหละเออ
เออคู่เรานี่ใครจะประคับประคองใครคะ
ใช้คำว่าประคับประคองเหรอคะยังไงอ่ะ
เออ เนี่ยในความไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเบรก
ในความที่แบบว่าพูด shot feel ที่อยู่ดีก็พูดออกมาความในใจ
หนูว่าอันเนี้ยจะเป็นเก้าเขาจะแบบเป็นไปเลยของเขาใช่ค่ะเป็นความอิสระของเขาค่ะ
เออ
เออ
ใช่
เอออ่ะแล้วในมุมของเขาเขามองว่าเราทำให้ผู้หญิงทั้งทั่วไปแบบดูสวยน้อยลงแล้วในมุมเราเรามองว่ายังไงบ้างกับเขา
เขาเท่มากค่ะ
แล้วผู้ชายทั่วไปอ่ะ
เท่น้อยลงเพราะเขาเลยค่ะ
มีใครมาแกะเกาะแกะอะไรเราอย่างเงี้ยเราทำยังไงอ่ะ
เออก็โอ๊ยหนูไปไม่ถูกแล้วเนี่ยคือเอาจริงป้าคือ เขามาพูดไปเรื่อยเอาจริงๆแล้วอ่ะเออแต่ว่า
สรุปว่าคือไม่ได้มีสาระอะไร
ไม่ได้มีสาระอะไรแต่ถามว่าอยู่เรโทรสเปกก็เท่เท่ค่ะไปดูโชว์มาก็อู้เท่
เออ
เราชอบความไปเรื่อยของเขาไหม
ค่ะ ชอบค่ะสนุกค่ะอยู่ด้วยแล้วคาดเดาไม่ได้ดีค่ะใช่
อืม
เออ
มินถึงขั้นบอกว่าตอนไปทะเลก็คือแบบรำคาญคู่เราสุด
เขาบอกคู่เราก็คือแบบว่าขนาด
ไอ
หวาน
คู่
อืม
หวานตลอดเวลา
มีนพูดเหรอ
ใช่เขาบอกขนาดคู่เขาไอ้นี่ก๊อปปี้แล้วเขารู้สึกว่าทำไม่ได้ดีมบอกว่าพอเหอะมีนต้องพักพอเห็นคู่เรารู้สึกว่าอืม
เออ ก็ทำไม่ลง เหมือนหยอดกันแล้วแบบมินบอกว่ารับไม่ได้เลย
คู่หนูหวานเหรอ
ใช่เขาบอกท้ายเรือคือของเรา
พูดไปเรื่อยอันเนี้ยก็พูดไปเรื่อยอีกคนนึงค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่เขายกว่าคู่เราก็คือหวานคู่อื่นไม่สามารถก๊อปปี้ได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีบอกว่าเลิกกันแล้วนะคะ
เออ อะไรยังไงเราความหวานเลยไม่ชี้แจงให้พี่ๆเขารู้เลย
โอ๊ย <laughs> ค่ะวิธีหวาน
ไม่ความหวานของเราอะมันหวาน
หวานเออ
เรือ
เกินไปจริงไหม
หวานบนเรือ
คืออาจ ก็ไม่ขนาดนั้นหนูรู้สึกว่าคู่หนูเป็นมีความเป็นเพื่อนกันมากๆเราหัวเราะด้วยกันเยอะเขาก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็
เออ
เหมือนมินบอกว่า
สนุกดี
เออ
แบบปล่อยมุกหยอดกันตลอดเวลา
อืม
ก็เนี่ยเขาก็จะพูดแบบเอ้ยเราสวยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พูดไปเราก็จริง
เราหันไปดู react เพื่อนบ้างไหม หันดู react เพื่อนบ้างไหมว่าเพื่อนเขามุมปากยังไง
เพื่อน เพื่อนก็เบ้ปากบ้างค่ะ แต่ว่าคือมันคือพูดเล่นไปเรื่อยเฉยๆแล้วค่ะ
เออ อ่า
เรียกว่าอันนี้มันเป็นแบบวิธีเติมความรักเนาะความหวานไหม
สไตล์คู่เรา
ก็คงงั้นมั้งคะหนูว่ามันเป็นวิธีที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกแบบนี้อ่ะเออใช่ค่ะ
มันโบบะ
เออ
แต่หนูไม่ได้โบบานะเขาคนเดียว
<laughs> แล้วเราก็ปล่อยเขาฟังทำไปอะไรไป
ใช่ ใช่พูดไปเรื่อย
เราคอยตามอีกเดี๋ยวพอ
ค่ะ ตอนนี้ร้อนเนาะ <laughs> เขิน
อ่า
โอเค
นิดหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ